ครูที่เด็กๆอยู่นอกบ้านหรอ น้อยเนี่ยออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะไอเด็กพวกนี้นี่อย่ามายุ่งกับดอกไม้ของฉันไม่งั้นฉันจะตีก้นพวกแกให้ตูดลายเลย เราโดนคุณครูไล่ออกบ้านมาล่ะเราเจอดอกไม้ของคุณครู กำลังเบบีน่ารักเลยเราจะต้องทำยังไงกับดอกไม้ของคุณครูดีนะ <laughs> ดูสิบ้านคุณครูยังแต่งสรรอย่างน่ากลัวเลยมีเขี้ยวอันเบ้อเร่อ เฮ้ยแล้วคุณครูอยู่ไหนน่ะคุณครูอยู่หลังบ้านนี่นะนี่ฮัลโหลพี่โครงกระดูก นี่ดอกไม้ของคุณครูกำลังน่ารักเลยเราจะต้องเล่นอะไรสนุกสนุกกับดอกไม้ของคุณครู <laughs> ก่อนอื่นเราก็อย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องวินนี่กันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตีนะ <laughs> เดี๋ยวคุณครูจะตีเอานะถ้าไม่กดไลค์กด Subscribe ช่องวินนี่ <laughs> ไม่คุณครูทีโหดร้ายไปแล้วก็แค่ทุกคนจะต้อง เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe ช่องวินนี่กันด้วยนะ อย่าไปฟังคุณครูทีเลยคุณครูทีโหดสลัด ยิ่งกว่ารัสเซียสลิดโอ้ตอนนี้ เรามาชมการแต่งบ้านของคุณครูกันดีกว่า อันนี้คือต้นอางุ่นไอ้ไม่ใช่ต้นฟักทองใช่ฟักทองผีสิงดูดิบ้านคุณครูมีป่าช้าด้วยแล้วก็ต้นไม้น่ากลัวอะไรก็ไม่รู้ใบไม้ก็ไม่มี เฮ้ย เราก็ชมหลังบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เอ้ย มันคืออะไร มันเครื่องอะไร ใช้ทำยังไงโอ้โอ้แย่ มันคือเครื่องอะไรนะโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้เราไปเหยียบกับดักแล้วมันก็ติดเท้าเราอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เรายังเดินได้คล่องอยู่นะ ฮีอันนี้ต้มน้ำยา
A few moments later.
อะไรดีนะ น้ำยาแกล้งคุณครูดีไหมให้คุณครูเป็นสิว <laughs> โอ้เราเจอห้องนี้คือห้องของ อุ๊ย ห้องผี ห้องผี เราจำ เอ้า ค้างคาว ว้า แย่จริงๆ เราลืมว่าค้างคาวมันเรียกว่าค้างคาวนั่นเอง เราก็เลยลืมกว่าจะรู้ว่ามันคือค้างคาว แล้วก็ลืมไปเลยว่ามันคือค้างคาว โอ๊ย อะไรของเรา โอ๊ย นี่ตัวนี้อยู่ตัวเดียว น่าสงสาร โอ๊ย นี่ ลอยผ่านฉันได้ยังไงเนี่ย โถ เดี๋ยววางกับดักผีเลยนี่ เราจะเอาไปวางกับดักคุณครูกันดีกว่า แต่ตอนนี้คุณครูเป็นเด็กคูที เป็นเด็กคูที เด็กคูทีจะเหยียบกับดักหมีได้ไหมนะ เปิด โอ้ ตกใจมีดอิกาโต แล้วนี่เปิดประตูบ้าน ไม่มีอะไรนะ คุณครูคงไม่เข้ามาห้องนี้หรอก เดี๋ยวคุณครูอยู่ไหนนะ ดูเหมือนจะอยู่ข้าง เอ้ย นี่ไง โยนลงไปเลย <laughs> คุณครู เอ้ย เดี๋ยว คุณครูขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวเราไปห้องนี้ก่อน ไปห้องนี้ก่อน ห้องนี้เรายังไม่เคยมา อุ๊ย เราเจออะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไรเนี่ย เราหยิบมาเลย2ขวด กินเฟตตี้ซิเซอร์ ฉันทำอะไรอ่ะ ต่อไปเราก็จะต้องไปทำ ให้ดอกไม้ โอเค โอเค เดี๋ยวคุณครูอยู่ไหนนะ เราออกไปเราจะเจอคุณครูไหม ดูเหมือนว่าคุณครูจะอยู่ไหนเนี่ย เอาตายแล้ว โอ้เจอ โอ้กำลังดูอยู่ว่าคุณครูอยู่ไหน เราวิ่งไปหาคุณครูเฉยเลย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวจะส่งไลน์มาทำไมตอนนี้ ไม่เข้าใจเลย โอ้ย กำลังวิ่งหนีคุณครูอยู่นะ โอ้ย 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 เดี๋ยว โอเค เลิกตามแล้ว โอ้ย ไปซะคุณครู เราเจอของอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้ว เราก็จะไปหาไอ้เครื่องที่อยู่ในห้องเก็บของนั่น มันคือเครื่องอะไร ใช้ทำยังไง ต้องไปดู แฮะ ในห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม น่าจะครบแล้วนะ ไปเลยไปเลย คุณครูอยู่ห้องน้ำ เอ้ย เดี๋ยว ชวนอะไรแล้ว โอ้ย เดินติดอะดิ เพราะว่าเรามีไอ้กับดักหมีอยู่ตรงเท้าเนี่ย เดินลำบากมากเลย โอ้ คุณครูไม่ต้องไปหวีหรอกผมน่ะ สวยอยู่แล้ว สวยแบบเด็กคุที ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เอ้ย โอ้ย ตกใจ ไอ้ค้างคาว แค่รูปนะเนี่ย มันมีตาด้วย เอาไปไปไป ติดอีกแล้ว เราเดินติดอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย มาอีกแล้วไง มาทำไมบ่อยๆเนี่ย เลิกส่งไลน์มาสิ คนกัน โอ๊ย ฮัลโหล พี่กระดูก2พี่กระดูก พี่กระดูก1และพี่กระดูก2พี่กระดูก3อยู่ข้างนอกบ้าน ทำไมไม่เรียกเข้ามางอนกันอยู่หรือไง3กระดูก หันษาพิว นี่แล้ว โอ๊ย เอาเดี๋ยวคุณครูอยู่ไหน เจออยู่ไหนไม่เห็นรู้เลย เดี๋ยว คุณครู เอา คุณครูอยู่ในบ้านแล้วเจอเราได้ยังไง เจอทำไม เจอยังไง เจอได้ทำไม เจออะไร โอ้โห เราก็งงเลย เดี๋ยว โอเค เราจะต้องใช้ลง เอ้ย เดี๋ยว ไม่ เราใส่ผิดอัน อ้าว เดี๋ยวสิ เอ้ย ต้องใส่อันนี้ลงไป โอ้ย ไม่ เอา โอเค โอเค ใส่อันนี้ก็ได้ โอเค ไปเลย ไปเลย ไปฉีดดอกไม้กันเรา ไม่รู้ว่าน้ำยานี้ใช้ไปแล้วดอกไม้มันจะเป็นยังไงนะ ฮัลโหลเบบีดอกไม้ ฉีดลงไป ผงสีม่วง ว้าว ติง เรามาดูดอกไม้เราดีกว่าที่ฉันปลูกไว้ ว้าว สวยมากเลยดอกไม้ของฉัน <laughs> Oh no ไม่นะ เราพลาด เฮ้ย แย่จัง เราใส่น้ำยาผิดอันน่ะ กดเรียกคุณครูหน่อยแล้ว คุณครูออกมาหน่อยแล้ว ฮ่าแย่จริงๆเลย เราใส่ไม่ถูกอ่ะ ก็มือเราไวไปหน่อย โอเค เรารู้แล้ว รอบเนี้ย เราจะต้องมีพลาด เราจะต้องใส่ให้ถูก มันก็คือน้ำยาขวดสีเขียว โอเค ขวดนี้นะ เราจะเอาไปแค่ขวดเดียวก็พอ โอเค เราจะต้องไปหาเครื่องพ่นไอน้ำ มันคือเครื่องพ่นนั่นเอง มันคือเครื่องอะไร มันใช้ทำยังไง มันคือเครื่องพ่น พ่นใส่ดอกไม้ ดอกไม้จะสวยสดแฮ่ ตอนนั้นน่ะดอกไม้สวยสด แต่ดอกเนี้ย ดอกไม้ต้องดีสุดๆสำหรับเราแน่นอน ต้องถูกใจคุณครูทีแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าใส่ลงไปเลย อย่างงั้นนี่แหละ ว้าว ใส่ลงไป พายเสหลัง อึ๊บ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว เยี่ยมมากเลย โชว์สเต็ปไปหนึ่งดอก ฮ่าฮ่า นี่เราจะเอาไปพ่นใส่ดอกไม้แสนสวยของคุณครู สเปซสเปซโอ้ เดี๋ยว เราลืมไปว่าคุณครูยังอยู่ตรงนี้แต่จะไม่เจอเราใช่ไหม ว้าว ไม่เจอด้วยคุณครู โอ้ รอบนี้ดอกไม้เป็นสีเขียว ว้าว นี่ติงฉันไปดูดอกไม้ก่อนนะ ไม่ ดอกไม้ของฉันอ้าวไม่นะ